สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ครับ ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อย หกร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยอะไรล่ะ กับราชากิกกี้ผู้นี้กลับมาแล้วครับ จากการแต่งงานนะ หายหน้าหายตาไปนานกับการทำคลิปเกม One Punch Man นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราไปกรุงเทพเราก็กะจะทำคลิปเกมแหละ แต่พอไปถึงเวลาจริงมันต้องเตรียมงานแต่งต้องติดต่อธุระนู่นนี่นั่น ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ไลฟ์สดก็ไม่แทบไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนาะ มีไลฟ์สดงานแต่งถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปย้อนดูได้ ไลฟ์สดให้ดูแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับ บรรยากาศงานแต่งนะ ตอนนี้กลับมาพิษณุโลกแล้วก็ถึงเวลา ที่เราจะได้มาไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปกันแบบจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะต้องบอกว่าขั้นเทพบอกว่ากีกี้ เอาเงินฉันไปแล้ว ทำไมแกไม่ทำคลิปล่ะราชา บอกเลยว่าขั้นเทพ เอาตังค์มาแล้วฮะ เอาไปแต่งงานเรียบร้อย ตอนนี้มารับจ้างทำคลิปเรียบร้อยนะครับ ขั้นเทพ ก็เติมเงินเติมขั้นเทพได้เลย เคยเติมเกมแล้วรอนานจนหลับเลยไหมนานจัด แนะนำเว็บนี้เลย ขั้นเทพ เติมเร็วอย่างเทพ เร็วยิ่งกว่าแฟลชประกายแสง ราคาถูกอย่างคุ้ม โคตรแข็ง โคตรถูก โคตรเร็ว โคตรดี เติมเลย ที่ลิงก์ด้านล่างอ้อใครเข้าไปใน Facebook เขา inbox ไปเลยบอกมาจากช่องกีกี้ เขาจะได้มาสปอนเซอร์บ่อยๆ น้องชายพี่ไลฟ์สดทุกวัน เวลา หกโมงเย็น มารายงานตัวด้วยนะเหล่าฮีโร่ รายชื่อเราฮีโร่คลาส B ขึ้นไปที่สมัครสมาชิกกับเราขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจ ใกล้จะเปิดแล้วนะเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า six one nine Booyaka Booyaka เป็นโฆษณาที่คิดถึงเหลือเกินนะเติมถูกแล้วก็เติมปุ๊บเข้าทันทียังไงก็ต้องเติมขั้นเทพอยู่แล้วเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า ที่กำลังจะเปิดก็ต้องเติมขั้นเทพเช่นเดียวกันนะครับแล้วพี่เล่นเป็นสายเติมเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เติมหวือหวาเท่าไหร่เติมแพ็คที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวจะทำคลิปบอกแล้วกันว่าพี่จะเติมอะไรและอะไรเนี่ยจำเป็นในการเติมอะไรไม่จำเป็นบ้างนะฮะดูในคลิปภายภาคหน้าเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม มาอัปเดตกันวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะก็พลังเราอยู่ในระดับที่ ห้าสิบแปด ของเซิร์ฟเวอร์อันดับตกจัดๆจากเลขตัวเดียวเลขสองหลักไม่เกินยี่สิบนะตกมาห้าสิบแปดเอามาอะไรแกทำอะไรอยู่วะเนี่ยเออแกอู้งานเปล่าวะ เลือดพลังเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนในขณะที่ลิลินครับพลังไปเจ็ดล้านห้าแล้วอะพลังโดดกับคนอื่นเลยนะไอ้คนนี้ชื่อ Birthday อะวันเกิดเขาเหรอ Happy Birthday นะครับ Birthday เรื่อยๆไม่รีบในขนาดไม่รีบนี่ยังอยู่ที่สองของเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วก็กิลเนี่ยน่าจะยึดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว กิลแอป yes นะแอป yes ของลิลินนะครับขึ้นเป็นกิลอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็อยู่ในกิลนี้เช่นเดียวกันนะเอ่อเลเวลเจ็ดสิบสี่คาดว่าอีกประมาณสองวันจะเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วเจ็ดสิบห้าก็จะมี quest ปลดล็อกมาแล้วน่าจะเป็นไอ้ไอ้ quest นั้นป่ะ น่าจะเป็น quest การ์ดไล่โจมตีอ่ะมาตอนเลเวลเจ็ดสิบห้าถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะมีไล่โจมตีแล้วก็แรงมากยิ่งขึ้นครับตัวละครในทีมที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้ ไก่แจ้ไก่กาฟินิกแมนขึ้นหลามาเลยฮะ มันไม่ใช่ตัว damage อ่ะ มันเป็นตัว support เพราะฉะนั้นความแรงมันก็จะต้องขอบอกตรงๆนะครับว่าไม่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราก็มีตัว ur มา แต่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์นี้นะ หกหนึ่งสาม เนี่ยเล่นไม่ถึงแน่นอน เพราะเดี๋ยวพอ หกหนึ่งเก้า มาเราจะเลิกเซิร์ฟเวอร์นี้ แล้วก็ไปเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า ครับ ซึ่งอีกสิบวันเปิดแล้วคนดู อีกสิบวันเปิดแล้วฮะ เดี๋ยวเรารอจัดแน่นอนครับ แล้วก็เราแต่งงานมาแล้ว มันต้องมีดวงดีๆ เขาเรียกว่าเดือนมงคลเกิดขึ้นกับราชากี้ผู้นี้ เราต้องสุ่มของให้มันได้ของดีๆดีวะ ถูกไหม มันเลิกงามยามดีขนาดนี้แล้วอ่ะ มันเป็นเดือนมหาฤกษ์ เดี๋ยวเรามาลุ้นของทองครับ แล้วก็จะมีตั๋ว มีตั๋วกี่ใบเนี่ยที่เราดองกันไว้นานมากไม่ทำคลิป โอ้โห ตั๋วม่วงสิบใบ ตั๋วแดงเจ็ดสิบนะ ตั๋วเหลืองเก้าสิบ มาลุ้นกันว่าจะออกอะไร มาลุ้นกันที่ตั๋วแดงเลยแล้วกันนะ ตั๋ว ตั๋วเหลืองเนี่ยมันไม่มีอะไรออกอยู่แล้ว มันไก่แจ้ ตั๋วแดงสิบใบ เจ็ดสิบใบ เอาอะไรดี ทัตสึมากิ มีไหม เฮ้ย ไม่เอา rate up กุริบาส เอามาทำเพื่อ ทัตสึมาไก่ มีไหมเนี่ย ทัตสึมากิครับ อ่ะ มาลุ้นกันเลยว่าจะออกไหม สิบใบแรกของตั๋วแดง อยากมีประกายแสงสีทอง ssr ออกมาสู่ ไอ ดี ของราชากิกี้ในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม ครับ ใครจะมาขอต่อยอุกกาบาตดังบูมเลยเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงฮะ ต้อนรับได้สวยได้ดี อะไรวะ ไม่ได้ทำคลิปมานานฮะ กลับมาต้อนรับด้วยขนาดนี้เหรอ ประกายแสงมาเลย เออ จิ้งจก จิ้งจกเข้าแอร์แก้ยังไง เอาจิ้งจกออกจากแอร์ไงน้อง บอกทีเถอะ โลที่สองของตั๋วแดงครับ อย่างน้อยนะ พี่ว่านะ เจ็ดสิบใบเนี้ย มันควรที่จะมีประกายแสงสีทองออกสักอันหนึ่งว่าป่ะ ไม่ใครมันจะไปเกลือไปทุกอย่างแล้วต่อยอุกกาบาตมาสีม่วงจ๋าเจมบอกว่าไปได้หกหนึ่งเก้า forever บุยากาบุยากาซิกวันนายบุยากาบุยากาเป็นสายเติมนะ เละเทะ เกลือแล้วเกลือเล่าเกลืออยู่เกลือต่ออะนะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ เพราะพี่รู้ล่วงหน้าเลยเวลาที่เราไม่ได้ทำคลิปในช่องหลายวันอ่ะ ปิดการมองเห็นนะ YouTube ชอบปิดการมองเห็น เพราะฉะนั้นน้องๆต้องช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยๆกันกดไลค์ให้กับคลิปนะฮะ มันจะได้เปิดการมองเห็นนะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ใช่คืนนี้ดิ เย็นนี้ก็ไลฟ์สดวันพันแมนกันเหมือนกัน โอ้โหไก่แจ้ สามสิบใบ ไม่มีสีทองอลังช่าง มันเกิดอะไรขึ้นมานี่คนดู ใส่ตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอชาร์จพลัง เฮ้ย อย่าให้ต้องบิดไปหกหนึ่งเจ็ดล่วงหน้านะน้อง รอไปที่หกหนึ่งเก้าเลย โอ้โห ไม่ออกเลยสีทอง What อะไรวะเนี่ยบูไฟ จะบ้าจะบอไม่ออกเลยคนดู เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่เดือนแต่งงานฉันนะเฮ้ยนี่ฉันเพิ่งสละโสดมานะเว้ยเนี่ยมันต้องเป็นของขวัญจาก จี เอ็ม สิของขวัญวันแต่งงานได้ไหมทัตสึมากิร่างสองครับประกายแสงสีทองออกมาเดี๋ยวนี้ประกายสีทองออกมาแล้วในตู้ถั่วแดงดูสิว่าจะออกอะไรสีทองนานๆทีออกตัวหนึ่งตัวจำกัดจะมาไหมได้มาเป็นไม่เพียงแต่ฟังก์ชันทางกายภาพทำไมชื่อมันแปลกๆวะอย่าบอกนะว่าโจเซ่เหลือจะเชื่ออ่อนเพลียจะพูด มาทำเพื่อมาทำพลือ โอ้โห มีอยู่แล้วอะแล้วก็เราไม่ได้ปั้นมันยาวๆด้วยอะ ซ้ำซากครับ มันเป็นตัวธรรมดาใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวจำกัดอะ มาเหลือยี่สิบใบของตัวแดงครับอะไรวะกลับมาก็เกลือเลย คนดูบอกว่าชอบเห็นราชาอีกี้ผู้นี้เกลือชอบผมดูชอบดูคลิปพี่ครับพี่เกลือดีฮะถามพี่ว่าชอบไหมน้องเกลือเละเทะขนาดนี้สีทองออกมาปลอบใจอีกสักอันหนึ่งสิราชาสีม่วง หัวจะปวด เป็นเกมที่เกลือเละเทะที่สุด สิบใบสุดท้ายของตั๋วแดงมาลุ้นกันว่าจะออกอะไรใส่จะมาบอกของเน้นๆเหนียงเหนียงสิบใบสุดท้ายมีกระตุกจิตกระชากใจแบบนี้ต้องมีตัว ssr สีทองออกหรือเปล่าสีทองอลังชางออกอีกแล้วขอเป็นตัวจำกัดหน่อยทาซือมากี้ได้ไหมโลกก็คือโลก โอ้ย โอ้เดือนแต่งงาน เหลือจะเชื่อ จี เอ็ม บอกว่าวัคซีน เอามาทำไม ถ้าหกหนึ่งเก้าออกขนาดนี้นี่ ทำไงดีวะ หกหนึ่งเก้าต้องไม่เกลือเพราะว่าเราเราบอกแล้วว่าเราจะซื้อไอดีลูกแก้วอะ เพราะงั้นเล่นไม่ไหวเจอตัวไก่แจ้ตัวเกลือขนาดนี้เจ็ดสิบใบที่ดองมานานกับตัวแดงมันออกแบบนี้เหรอ มันทำเพื่ออะไรเจม โอ้โห ทีมก็ไก่แจ้ทีมบ้านๆแบบนี้แบบเดิมฮะ ทำได้ก็คือปั้นดาวโจเซ่โจเซ่ตอนนี้เราสามดาวใช่ไหม เมื่อกี้เราได้เศษมา เกือบได้อ่ะขาดอีกแปดเศษทำโจเซ่สี่ดาวบวกกับเศษที่มีก็น่าจะใกล้แล้วโอ้โหเกลือเละเทะขอทัตซึมากี้หน่อยก็ไม่ได้นะฮะแต่แต่แต่ตัวละครของเราก็ยังพอสู้ได้เพราะเรามีโจเซ่เรามีกาโร่แล้วก็มีของทองเยอะแยะมากมายน้องของทองเยอะขนาดนี้ ทีมพี่มันจะโหดขนาดไหนมาดูกันว่าโจมตีกี่ชิ้น เลือดกี่ชิ้นป้องกันกี่ชิ้นครับเอ่อเริ่มจากนี้ก่อนไหมชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มบวกหนึ่งหรอ มีเยี่ยมอันกดประสานไปเลยได้มาเป็นกางเกงนักรบมีประกายด้วยนี้มีออฟล่างโหดๆออกมาเป็นบอ อภิมหาโคตรอลังการป้องกัน ป้องกันป้องกันเลือดอ่ะถ้าใครไม่เห็นในจอเมื่อกี้มันมันป้องกันป้องกันเลือดอะ โอ้เกลือเละ ไม่จริงอ่ะมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน้องเก่งนักมายากลออกมาเป็น เอช พี ป้องกัน ออฟล่างดีๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะมันจะได้เอาไปอัพดาว โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูดกับพวกแกจริงวะ ทำไมทำแบบนี้วะเอาขออีกที กางเกงอีกแล้วกางเกงสามตัวนะสามตัวร้อยไปเนี่ยกดมาเป็น เอช พี damage คลิเอออันนี้ได้ใช้อันนี้ให้จีรอสได้ใช้ครับแต่จีนอสเราไม่ได้ปั้นแล้วนี่หว่าให้ใครใช้วะเนี่ย ฮะ ไม่มีใครได้ใช้เลย เอช พี damage คลิเนี่ยโอ้จีนอสเราไม่ได้ปั้นแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตัว damage ตอนเนี้ย อีกแปดสิบชิ้นหรือว่าสี่ตัวได้มาเป็นผ้าคลุมนักดาบขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้กาโร่แล้วกันออกมาโจมตีป้องกัน ออฟล่างไม่ได้ใช้ดาวมันก็ไม่ได้อัพเขาจะบอกว่ามันก็ไม่แรงอ่ะถ้าเราอัพแค่แบบออฟบนอย่างเดียวอ่ะ ขอดีๆหน่อยดี จี เอ็ม เอาอย่างเงี้ยนักดาบเนี่ยโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ความเร็วเออ ใครวะใครวะเล่น เอช พี ได้มั่งอะ ฟินิกแมนมั้งรีบรีบเร่งขโมยอะขโมยตัวฝ่ายตรงข้ามอะฟินิกแมน ssr บวกน่าจะได้ใช้ครับ แหมถ้าปั้นจีนอสเนี่ยนะมันแรงไปแล้วจีนอสล่างธรรมดามาเสื้อมาเฟียขอเป็นโจมตีฮะโจมตีโจมตีโอ้โหเปอร์เซ็นต์เถอะน้อง คือหลังๆเนี่ยอย่างของทองขึ้นไปอ่ะถ้าออฟล่างเป็นแค่โจมตีเฉยๆแบบไม่มีเปอร์เซ็นต์อ่ะมันบวกไม่ค่อยคุ้มแล้วมันบวกน้อยนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ดีใจครับ มีอะไรที่ทำให้ฉันดีใจบ้างไหมหน้ากากของมูเมงไหลเดอร์อ้ายออกมาเป็นโอ้โหเต็มคอเต็มเหนียวเหนียงเหนียงเน้นเน้นนะน้องอย่างเกลือเละเทะไปเลยฮะ มีอะไรอีกไหมอันนี้เหรอ อุปกรณ์มือปืนแฟลชโจมตีความเร็ว อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เลือกได้เลย ใช่ไหม มันเลือกได้หรือวะเลือกอุปกรณ์อ๋อ สุ่มเหรอสุ่ม status ล่างว่าจะเป็นแบบ ความเร็วโจมตีหรือ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เรายังไม่รู้ว่าจะเอาเซตไหนอะ ไหนดูซิ ถ้าปกติเขาเซตแฟตกันนะเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วนะครับให้กับทีมแต่ว่าแฟตเนี่ยเรามีกี่อันวะเราไม่มีเลยเหรอ เอาเป็นเอาที่ขาดแล้วกันนะแล้วดูของของโจมตีความไวที่ขาดของกาโร่ก่อนเพราะกาโร่เราเป็นตัว damage โจมตีความไวที่ขาดนั่นคือเสื้อกับ เสื้อกับรองเท้าโอเค เอาเสื้อแล้วกันนะเพราะเสื้อเนี่ยน่าจะหายากครับ เป็นเสื้อแฟตไปเลยขอเป็นโจมตีความไวจ้าเอาให้กาโร่เอามาเป็น มาลุ้นไปพร้อมกันคนดูเดือนแต่งงานมันออกดีๆออกมาเป็นโอ้โหเลือดเอาเลือดไปทำไมวะเนี่ยตายอยู่ดีน้อง